พี่เกดขาแผ่ให้เยอะอ่ะกลัวบุญหมดค่ะทำไงดีคะเพราะว่าป่วยบ่อยและเสี่ยงตุยมาหลายครั้งแล้วโอ้อันนี้ต้องตอบหลายส่วนเลยนะคะเอาอย่างนี้ก่อนมาตอบส่วนแรกก่อนตอนนี้หนูมีความเชื่อว่าบุญที่หนูทำมาถ้าหนูแผ่ให้เยอะๆเนี่ยมันก็จะหมดมันลองเปรียบเทียบนะคะหนูอาจจะกำลังเปรียบเทียบเข้ากับทางโลกเนาะอย่างเช่นเราปลูกข้าวเอาไว้กินนะคะแล้วก็ปลูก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 ของเราเอาไว้ถ้าเราจะต้องเอาออกไปแบ่งให้คนอื่นเนี่ยข้าวก็จะหดลงไปเราก็จะเหลือกินอยู่แค่นิดเดียวเดี๋ยวไม่พอกินก็เลยทำให้อดอาหารนะคะแล้วก็แบบว่าเจ็บป่วยนะคะแล้วก็เสี่ยงตุยนะคะหนูก็คิดว่าเอาว่าอันนี้ก็คืออันที่หนึ่งคือหนูบอกว่าหนูแผ่เยอะแผ่ให้คนอื่นเยอะๆกลัวบุญของตัวเองหมดอันที่สองหนูอาจจะคิดว่าพอบุญตัวเองเหลือน้อยก็เลยทำให้เราเนี่ยเกิดอาการเจ็บป่วยนะคะอันที่สามก็พอเจ็บป่วยไม่พอบุญเหลือก้นหม้ออย่างเงี้ยค่ะก็คงจะแบบว่าทำให้เราเนี่ยต้องเจอสภาวะแจ็คพอตที่เสี่ยงตุยแล้วเสี่ยงตุยเล่านะคะก็มันอีลุงตุงนางด้วยความเชื่อที่พี่เกดว่ามันไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะคะเอาอย่างนี้มาตามนี้ก่อนเนาะว่าในทางโลกเนี่ยถ้าเรามีข้าวสารอยู่หนึ่งยุ้งฉางนะคะแล้วเราออกไปเอาออกไปแบ่งคนอื่นกินเนี่ยข้าวมันไม่มีทางเพิ่มมาแต่ในทางธรรมหรือในทางบุญนะคะทุกครั้งที่แผ่ออกไปแผ่เนี่ยตัวแผ่เมตตานะคะคือตัวเมตตาใช่ไหมคะมันเป็นหนึ่งในบารมีสิบเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราแผ่เมตตาสิ่งที่เราได้กลับมาคือแต้มบุญค่ะเอาบุญออกไปแต่ได้กลับมาเท่าทวีคูณเพราะมีจิตที่มีเมตตาทำทานออกไปนะคะทานเนี่ยถูกเปลี่ยนมาเป็นบุญเราก็รู้สึกว่าเออมันยังได้อะไรเข้ามาแต่ตัวเมตตาตัวบุญที่เราแผ่ออกไปเรารู้สึกว่าถ้าแผ่ให้ไปแล้วจะต้องหมดในทางธรรมไม่ใช่เลยค่ะนึกภาพตามนะคะ สมมุติว่าพี่เกดเนี่ยแผ่เมตตาก็เหมือนกับว่าพี่เกดเนี่ยเอาบุญที่ตัวเองสะสมสะสมสะสมมาเนี่ยนะคะเอาไปฝากไว้ที่หลวงปู่แล้วบอกหลวงปู่ขาช่วยแผ่ออกไปให้หน่อยพี่เกดปลูกข้าวปลูกข้าวปลูกข้าวแล้วก็เอาไปใส่ในยุ้งฉางรวมโกดังใหญ่ๆของหลวงปู่ดูที่มีทั้งข้าวของหลวงตาม้าข้าวของใครก็ใครก็ไม่รู้มันรวมกันไว้อยู่ในยุ้งฉางนี้แล้วก็เอาตรงนั้นเนี่ยออกมาแจกจ่ายออกไปแต่โบนัสของการแจกจ่ายแสงบุญตรงนี้ค่ะโอ้ยนี่ยายพริกนี่นานี่คาปูชิโน่นี่นานี่เอ่อนุกนิกนี่นาอ้าวทำความดีนี่เอามาทำงานให้หลวงปู่คือมาเบิกยางอ่าข้าวจากยุ้งฉางอันนี้นะคะแล้วก็แผ่ออกไปอ๋อเดี๋ยวให้โบนัสเติมบุญกลับมาให้อีกจากเมตตาบารมีของตัวเราเพราะทุกครั้งที่เราแผ่คือเราทำความดีอีกหนึ่งอย่างความดีอันนั้นจะต้องได้คะแนนเป็นแต้มบุญที่อยู่ในยุ้งฉางโกดังข้าวตรงนี้ค่ะหลวงปู่ก็จะเติมมาให้นึกภาพตามสิคะ ไปเบิกข้าวออกมาแจกปุ๊บ หลวงปู่เห็นว่าเราทำงานปุ๊บใส่ข้าวเข้ามาให้อีกสิบเท่าบุญหมดไหมคะ บุญไม่หมดค่ะ เสร็จแล้วในส่วนของที่หนูนึกว่าหนูแผ่บุญไปแล้วจนบุญบุญตัวเองเหลือน้อยเนี่ยก็เลยทำให้ป่วยบ่อยเนี่ยค่ะ คนละส่วนกันนะคะ ในเรื่องของอาการเจ็บป่วยเนี่ยเขาเรียกว่าปัจจุบันกรรมกับเศษกรรมนะคะ เศษกรรมเนี่ยยกตัวอย่างเช่น ปัจจุบันกรรมยกตัวอย่างเช่นพี่เกดเป็นคนชอบกินแป้งกินน้ำตาลอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นพี่เกดก็เสี่ยงกับการที่อินซูลินมันพุ่งสูงไขมันก็อาจจะพอกตับได้ง่ายนะคะ มีค่าคอเลสเตอรอลสูงนะคะ ก็เลยป่วยนู่นเป็นนู่นเป็นนี่บ่อยๆ แป้งกับน้ำตาลเนี่ยคือสองสิ่งนะคะที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยค่ะ เจ็บป่วยได้ง่าย เพราะฉะนั้นก็ต้องควบคุมมัน อันนี้คือปัจจุบันกรรมนะคะ ส่วนในเรื่องของเศษกรรมยกตัวอย่างเช่น เป็นมะรงมะเร็งนะคะ หรือเป็นโรคอะไรที่แบบว่าโอ้โหพิสูจน์ไม่ได้ แล้วก็เป็นกรรมพันธุ์อะไรพวกนี้เขาเรียกว่าโรคของเศษกรรม ก็จะต้องใช้เทคนิคการตัดสายใยกรรมค่ะ ซึ่งเทคนิคการตัดสายใยกรรมเนี่ย หลวงตาก็บอกว่าให้สวดรวมๆกันนะ แล้วก็นึกน้อมไปที่หลวงปู่นะคะ คืออย่างพวกเราเนี่ยค่ะในห้องสวดมนต์ของพี่เกดเนี่ย เราจะตัดสายใยกรรมให้กับเพื่อนๆกันตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ ทุกครั้งที่ตั้งสัจจะอธิษฐานดังนั้นเข้ามาสวดมนต์พร้อมๆกันได้ คือพี่เกดอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรที่เขาเกลียดขี้หน้าพี่เกดแต่ว่าเจ้ากรรมนายเวรของพี่เกดเนี่ยกับตุ๊กตานะคะ หรือกับน้องแดงน้องเพนเอี่ยมสะอาดเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกัน เจ้ากรรมนายเวรของพี่เกดก็จะไปเอาบุญกับตุ๊กตาจากน้องเพนจากน้องคาปูชิโน่หรือใครก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ไปเอาบุญตรงนั้นก็เลยไม่มีเวลามาแกล้งพี่เกดก็ทำให้พี่เกดหายป่วยได้ ดังนั้นต้องใช้เทคนิคตัดสายใยกรรมทุกครั้งที่เราสวดนะคะ เดี๋ยวพวกพี่เกดก็จะตัดสายใยกรรมให้หนูด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเคลียร์ความคิดก่อนว่าเรื่องของการเจ็บป่วยเกือบตุยเกิดจากเศษกรรมและปัจจุบันกรรมของตัวหนูไม่ได้เกิดจากการแผ่บุญจนบุญหมดทำให้เราต้องเกือบตุยและป่วยหนักนะคะ คนละส่วนกันเลยค่ะนะคะ บุญไม่มีวันหมดมีแต่จะพอกพูนพอกพูนทุกครั้งที่เราแผ่บุญออกไป มันไม่ใช่การปลูกข้าวแล้วแบ่งข้าวให้เพื่อนกิน แต่อันเนี้ยเป็นการที่เราเป็นคนทำงานเป็นนักบันทึกบุญสะสมบุญไปไว้ในยุ้งฉางรวมของหลวงปู่ดูหลวงตาม้าท่านก็มีของท่านใส่เอาไว้ให้เยอะแยะมากมาย เราปลูกไปได้สามกำมือแต่เอาไปใส่ยุ้งฉางนี้แล้วก็ถูกบอกว่าเป็นเชื้อเดียวกันเป็นสายใยเดียวกัน พี่เกดคะอย่างนี้มันไม่ขี้โกงเหรอคะทำได้เหรอคะก็ในเมื่อหลวงตาเปิดช่องเอาไว้ให้ให้พวกเราเนี่ยรู้แหล่งนะคะไปผ่านบุญมาเพื่อใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตเราทำไมเราจะต้องทำเองเพราะหลวงตาเปิดช่องเอาไว้แล้วว่าแค่เราสวดมนต์หมั่นสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญก็มีคุณสมบัติของพนักงานที่จะเป็นผู้แจกจ่ายแสงบุญไปเบิกยุ้งฉางนะคะไปเบิกคลังบุญตรงเนี้ยของหลวงปู่ดูหลวงตาม้ามาได้ตลอดเวลาดังนั้นบุญเราทำสองกำมือแต่เราถ้าจิตเราเชื่อมอยู่กับหลวงปู่หลวงตาได้เราจะเชื่อมนะคะท่อเนี่ยไปเจาะรูเอาข้าวนะคะแห่งบุญตรงนั้นแสงบุญตรงนั้นให้ไหลมาที่ตัวเราได้ตลอดเวลาก็นึกเอาละกันค่ะเพราะว่าตัวพี่เกดเองก็ ทำบุญตามมีตามเกิดตามกำลังนะคะ แต่ใช้วิธีการแผ่บุญจากแหล่งบุญค่ะ ดังนั้นพี่เกดไม่เคยเอาพลังของตัวเองทำเท่าไหร่ก็แล้วแต่ปล่อยนกปล่อยปลาทำลิฟต์ทำห้องน้ำทำอะไรก็แล้วแต่บุญนิดบุญน้อยของพี่เกดพี่เกดเอาหลวงปู่คะรวมไว้ก่อนนะคะคลังรวมตรงนี้แล้วที่เหลือหลวงปู่คะจัดการให้หนูด้วยรวมบุญตรงนั้นผ่านรูปนามของหนูนะคะแล้วแผ่ออกไปไม่มีประมาณเอาของหนูไปรวมกับของหลวงปู่หลวงตาแล้วก็ทุกๆคนที่ทำความดีทั่วสามแดนโลกธาตุตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะดังนั้นแล้วสองกำมือของพี่เกดกับอีกหนึ่งยุ้งฉางใหญ่ๆโกดังใหญ่ๆที่มีใหญ่แบบสามแดนโลกธาตุเลยค่ะเบิกมาทีละแบบว่าสิบรถอ่าสิบรถสิบล้อนะสิบคันรถสิบล้อยังไม่หมดเลยค่ะยังมาแค่เสี้ยวขี้ปะติ้วตรงเนี้ยดังนั้นแล้วต้องนึกถึงแหล่งบุญให้ออกจะแผ่บุญอย่าใช้บุญตัวเองสร้างบุญของตัวเองไปรวมไว้กับของหลวงตาหลวงตาม้าหลวงปู่ดูนะคะแล้วก็เพื่อนๆที่เขาสร้างความดีจากนั้นก็ไปเบิกตรงนี้มาจากการเป็นคนที่ประคองใจให้อยู่ในคลื่นบุญสวดจักรพรรดิแผ่เมตตาโมทนาบุญนะคะอยู่กับอารมณ์ที่มันฟุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งทำอารมณ์ของตัวเองให้เบาบ่อยๆเพราะนั่นคือคุณสมบัติของคนที่จะไหลผ่านคลื่นกำลังบุญมาได้อยากแผ่บุญไปเอามาจากแหล่งบุญนะคะส่วนในเรื่องของอาการเจ็บป่วยเกิดจากเศษกรรมเดี๋ยวจะแผ่ตัดสายใยกรรมให้และที่สำคัญ สายใยเขาเรียกว่าคลื่นตรงนั้นจะเข้าไปที่หนูได้มีดผ่าตัดของพี่เกดกับเพื่อนๆจะเข้าไปที่หนูได้หนูจะต้องมีคุณสมบัติล็อกเป้ากับยุ้งฉางบุญรวมได้ก่อนนะคะจุดใหญ่ใจความไม่ลืมหลวงปู่ไม่ลืมหลวงตาไม่ลืมที่จะบันทึกสร้างเชื้อบุญใส่เข้าไปในยุ้งฉางแล้วก็รักษาอารมณ์สบายๆเพื่อให้ท่อข้าวนะคะท่อบุญของเราเนี่ยสดชื่นสดใสผ่องใสพอหลวงปู่ผ่านข้าวลงมาข้าวของเรามันสะอาดก็เป็นบุญที่ใสสะอาดไม่สกปรกก็จะกลับเข้ามาสนับสนุนชีวิตเราได้เอาข้าวอันนี้ไปหุงกินก็ได้นะคะเอาไปทำข้าวจี่ก็ได้นะคะหรือจะเอาไปทำข้าวแต่นก็ได้ไปทำเมนูไหนก็อร่อยเหาะไปหมดเลยดังนั้นหน้าที่ของเราทำยังไงก็ได้ให้ข้าวตรงนั้นที่ไหลมาเนี่ยค่ะเป็นข้าวที่สะอาดไม่สกปรกไปด้วยอารมณ์อันขุ่นมัวของตัวเองประคองใจให้ฟุ้งฟริ้งให้ยาวนานนะคะให้เก่งๆขึ้นวันละนิดวันละน้อยเดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะเป็นคนที่มีคลื่นอารมณ์บุญอยู่กับใจเราเก่งๆแล้วเราก็จะไม่ไม่ป่วยบ่อยแล้วก็ไม่เสี่ยงตุยแล้วนะคะขอส่งกำลังให้และหวังว่าจะได้ไอเดียเกี่ยวกับเรื่องของบุญไม่หมดต้องทำยังไงนะคะสาธุค่ะ